มาทำงานอย่างนี้จะทำยังไงเราจะเอาอะไรกินตรงไหนอ่ะไม่มีทาง
กันนะครับ ก็เราจะเริ่ม การสวดภาวนาเนี่ยนะครับ จะแบ่งออกเป็นสองส่วน สันตามารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อเรากราบกราบ
แสงชวานนท์ เขตเมืองยะที่ต้องสูญเสียบุคคลที่รัก
ดังนั้นไม่ว่าเรามีชีวิตอยู่หรือตาย เราก็เป็นคนของพระเจ้า และลิ้นของทุกคนจะสรรเสริญพระเป็นเจ้า ฉะนั้นเราต่างคนต่าง
ได้ตายเหมือนพระคริสตเจ้าแล้วโปรดให้เขาได้กลับคืนชีพพร้อมกับพระองค์ท่านด้วย สิ่งนี้ชำระเขาให้บริสุทธิ์จะได้ชื่นชมในสันติสุขกับพระองค์ตลอดนิรันดร
ออกไป ไร้สุขสิ้นสูญโดยพลัน
ของครอบครัวน้องนนท์ ต้องมากล่าวกล่าวคำขอบคุณทุกท่านนะคะ แต่ก่อนที่จะกล่าวคำขอบคุณวันนี้เพื่อนนนท์มาเยอะมากจริงๆ
เวลาเจอหน้าถามว่าคิงเดินได้ไหมไหวไหมน้องเจ็บแต่ก็ทุกความทรงจำดีๆครับ กับพี่ชายคนนี้มีมากมายอยู่ในใจผมตลอดไป รักพี่นนท์มากๆครับพี่รักเหมือนพี่ชายคนหนึ่งเลย
โปรดอภัยในความผิดบาป บัดนี้และเมื่อถึงคราว วันทามารีเปี่ยมด้วย และพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตมา ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ นาง จงฟังมารีพระมารดาพระเจ้า พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระจิตในการนี้ โอเถิดพระแม่ผู้ทรงช่วย
มาอยู่ต่อหน้าพระเป็นเจ้า เพื่อวอนขอพระเมตตาจาก
มีบ้านซึ่งเป็นบ้านอันพระเจ้าทรงสร้างไว้สำหรับเรา เป็นบ้านถาวร ทรงนำข้าสู่จุดหมายหมายสายชน ไว้ต่อหน้าศัตรูผู้ยิ่งใหญ่ ทรงชโลมกระแจกจันอันชื่นใจ ขันทุกใบก็เต็มล้นครรพนา
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา เยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์ต้องรับทรมานเราที่จะมอบเพื่อท่าน และพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ พิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสต์เจ้าเถิด
ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมมา ส่งน้องนนท์ในวันนี้นะครับ วันนี้
แม่นนท์ในวันนั้นก็คงไม่มีเทรนเนอร์อ้นในวันนี้ครับ ถึงแม้ว่าวันนี้น้องนนท์จะจากพวกเราไปแล้วนะครับ แต่ว่า ความดีนะครับรอยยิ้มแล้วก็ความทรงจำต่างๆจะอยู่ในหัวใจพวกเราตลอดไป
การด้วยกัน บ้านคือสถานที่ทาง
ปณธรจันยาวัฒนกุลนะครับ ให้เกียรติเป็นเจ้าภาพในค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็ขออนุญาตขอบคุณทีมงานนะครับ ที่นำสวดก็ดีใจแทนน้องนนท์มากๆครับ แล้วก็ มีเพื่อนอีกสองคนนะครับ ที่ เพื่อนที่เป็นที่รักของน้องนนท์
ที่เรียนมาด้วยกัน กินมาด้วยกัน เที่ยวมาด้วยกัน ผมกลับบ้านกับ มาทุกเย็น ตั้งแต่นั่งสองแถวขี่มอเตอร์ไซค์และขับรถยนต์โดยสาร นนท์เป็นเพื่อนรักที่ดีของพวกเราทุกคน
เออ จนถึงวันนี้ผมก็ยัง ก็พูดตามตรงว่าก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามันเป็นความจริงครับ ทุกคนที่มึงรู้จักเนี่ยเขารักมึง ขนาดนี้เลยนะเว้ย
เป็นเพื่อนที่เพื่อนทุกคนรัก นิสัยดี นนท์ก็คือแบบ คอยช่วยเหลือ มีอะไรก็นึกถึงกันตลอดบางทีเราอาจจะขาดการติดต่อไปบ้างช่วงที่เราแยกย้าย
คำสวดคำอธิษฐานภาวนา ช่วย เยียวยา ช่วยให้ความบรรเทา จากความโศกเศร้า
ขอ ขอเชิญพนมมือเพื่อฟังพระวาจาของพระเจ้า ไปก็คือผู้ที่เป็น และช่วยข้านายตาบอดให้รอดได้
จากวารสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว ต่อมนุษย์และต่อสัตว์โลกทั้งหลาย เราก็จะพบสันติสุขเสมอ ขอพระเป็นเจ้าอวยพรเราทุกคน ขอให้บูชามิสาในค่ำคืนนี้ รักษาเยียวยา ชีวิต ของโยเซฟชวานนท์
บาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นมารดานี้เสมอ ขอผู้ทรง เปาโลอัครสาวกของชาวโรม ไม่ว่าเรามีชีวิตอยู่หรือตายว่าทุกคนจะคุกเข่ากราบเรา และลิ้นของทุกคนจะสรรเสริญพระเป็นเจ้า
ท่านอย่าวิตกกังวลใจเลย จงวางใจในพระเป็นเจ้า และวางใจในเราด้วย ในทางศาสนาคริสต์ ก็บอกว่า จะเป็นอย่างไรลองรายงานความจริงของชีวิตเราฟัง
เชิญ
พี่น้อง ศรัทธาดูข้าพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
ห้อยนะครับแล้วก็คณะซิสเตอร์นะครับ วันนี้คืนที่ห้าแล้วเนาะที่เราร่วมมาสวดภาวนาให้กับน้องนนท์นะครับ
รถไหนวะเธอ
สามพันอ่ะวิ่งมาแล้วมันดับเขาขับมา
ตอบสิคะ
ไม่ได้
พระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป
ตกลงอันนั้นผ่านป่ะ คนทำเขา
วันทามารีเปี่ยมด้วยพระศรัทธาพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆเหมือนในปฐมกาลบัดนี้
ผู้ที่เป็นญาติกับยอแซฟชวันนนท์เขมหิรัญพัฒน์และพวกเราทุกคน ที่รักเขา และรักครอบครัวนี้และมาร่วมมิสซากันในค่ำคืนวันนี้
ขอเชิญทุกท่านพนมมือ บทอ่านจากหนังสือเอชายาห์คนชรา และชีวิตที่ไร้มลทินก็เท่ากับการมีอายุยืน คนดีมีธรรมข้าประสงค์พระทรงศรี เหมือนกวางไพรกระหายได้วารี หาแหล่งที่มีน้ำในลำธาร
ในค่ำคืนนี้พ่อก็อาสาพ่อเจ้าวัดบอกว่าอยากจะมาทำมิสซา ที่นี่สักครั้งหนึ่ง เพื่อ ให้กับผู้ล่วงลับของเรา เป็นคริสตชน เป็นผู้มีบุญ พรจากพวกเราและได้รับวอนวอนขอพระคุณกัน อย่างมากมาย แต่ก็ไม่ได้อยากให้พวกเราจะต้องเสียชีวิตนะฮะ เป็นอีกเรื่องหนึ่ง มีข้อคิดที่ชวนไตร่ตรองสำหรับเรา ในโอกาสนี้นะครับโดยสวดตามพระประสงค์ของพระสันตะปาปานะครับ
ทั้งหลาย ทรงปฏิสนธิเดชะพระจิตเจ้า
ทรงปฏิสนธิเดชะพระจิตเจ้า
ทรงบังเกิดจากพระนางมารีพรหมจารี
ทรงบังเกิดจาก พระเจ้า
พี่อาร์มมติชนชูทัพทิมนะครับ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับให้เกียรติเป็นเจ้าภาพในค่ำคืนนี้นะครับ ขอขอบคุณคุณพ่อยอเซฟอังคารเจริญศักดิ์สิรินะครับ พ่อเจ้าวัดวัดนักบุญฟิลิปยากอบหัวไผ่นะครับและคุณพ่อยอเซฟสมพรมีมุ่งกิจนะครับพ่อเจ้าวัดวัดเซนกรของเรานะครับ งานผ่านไปราบรื่นด้วยดีทุกวันครับ และสุดท้ายขอขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่มาร่วมส่งน้องนนท์นะครับวันนี้ก็เป็น วิชาคืนสุดท้ายแล้วนะครับพวกเราครอบครัวของน้องนนท์ขอขอบคุณจากหัวใจของพวกเราครับ อยากชวนพี่ๆทุกท่านนะครับแวะ รับ